เออคือบอกบอกเขาเร็วๆแน่เนาะ
แดนใครผ่านบ้างเดี๋ยววันนี้แจ้งนะครับเดี๋ยววันนี้ประชุมกับ นักไปฟินขับไปประชุมเรื่องแดนเซอร์นี่แหละว่าจะเอาใครบ้าง
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
ผมเรียนมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอบคุณครับสวัสดีนะครับเพื่อนร่วมมาเพื่อนร่วมมหาลัย เป็นเพื่อนร่วมมหาลัย รักแบบห่วงใยอ่ะจริงๆเราต้องต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เธอฉันเป็นพระเอกฉันก็เป็นบ้าๆบอๆบ้างสิละ อืมฉันสิมาคิดว่าอันนั้นอันนี้ฉันต้องไปคบเพื่อนมื่อนี้คบผู้นี้บ้านบ่ได้ เธอฉันเป็นคนนะฉันเป็นคนธรรมดานะฉันไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ แต่ว่าซูเปอร์สตาร์แบบว่าระดับประเทศเขาก็ว่ากันฉันเป็นคนบ้านๆหรือฉันดังขนาดนั้นหรอ ที่ฉันฉันไปไกลผู้ใดกับบ่ได้ เอฟ ซี ฉันนั่น อันนี้เน้นบางคนเนาะ แม่แม่บางคนกับเปลี่ยนพูดพอรู้อันนี้ขอตำหนินะ ส่วนดีก็ดีดอกส่วนบ่ดีก็ ใกล้ผู้ใดกับไปว่าไปโจมตีไปอะไรนี่เขา ไกลฉันมีสังคมมีบ่อันนั้นแน่บ่แน่อย่าสิกักขังฉันหลาย ฉันก็เป็นคนคือกัน บ้านฮักต่างๆนั่นหลังบ้านนะเว้าเพื่อน เว้าพื้นศิลปินที่คุณรักฉันเห็นทุกแชท แคปมาฉันดูหมด เอฟ ซี ฉันนะ ตอนนี้มีคนกำลังซุบซิบนุนทาบ้าบอให้เขาซุบซิบไปรวด อืมเพราะว่าเขาก็หิวเขาเองเจ็บท้องเอง หิวเขาเขาก็กินเขาห้อง อืม โดยเฉพาะ เอฟ ซี เจ้าของนี่แหละเว้าพื้นเจ้าของเอง
เที่ยวบินของสายการบิน
เบิดแนวเว้าแล้ว
ไทยไลออนแอร์
แล้วก็เริ่มเมื่อย
ที่ เอส
แต่ว่า
แอล
บอกกับบอกกับว่าซี่ได้พี่น้องบางทีก็อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างกับมวนดีชีวิตข่อย
เชียงใหม่ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
บางคนรักและ support มาโดยตลอดเสีย ทำคลิป support โดยตลอดนะ พอมีข่าวลือข่าวอย่างขึ้นมาเนี่ยก็เอาละ เอาแล้วละอืม จังซีละให้เราเข้าช่องทำไมเราจะได้ไม่ต้อง
มันไม่มันส่วน
เอาหรอ จังสันละจังซีละพี่น้องก็เลย จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจเนาะ ว่าข่อยก็เป็นอินฟู ข่อยบ่แม่นดาราข่อยบ่แม่นพระเอกช่องทีวีเราจะต้องแบบว่า ห้ามไปอยู่ใกล้คนนั้นคนนี้ข่อยกับคนธรรมดาคือเจ้าแต่ว่าข่อยคนเบิ่งหลายซื่อ อืมข่อยเป็นคนรักเอ็นดูหลายซื่อ ไปฝากถึงแม่แม่ฮักกับหลายคนนั่นแหละว่าเอ้ยซื่อดอกแต่ว่าก็หูอยู่ว่าว่าเพื่อน จะเลิกติดตามอย่างนั้นเอาเลิกรวดคันว่าจำนี่เจ้าว่า <laughs> ข่อยเลิกรวดเลิกรวด ข่อยก็ปฏิเสธบ่ได้แล้วว่าข่อยสิ ต้องว่าจังไดข่อยก็อ้าวสบายใจเลยข่อยก็ทำงานของกาข่อยไป ลูกเต้าเราหลานกินอยู่ไป จริงๆแล้วไม่เป็นอย่างนั้นแหละพี่ ผมเป็นพระเอกผมเป็นผมเป็นพระเอกหนังซีรีส์ ผมไม่ต้องไปปกปิดเรื่องอย่างส่วนตัวมากมายเพราะผมไลฟ์สดตลอดอยู่แล้ว ผมไลฟ์สดตลอดอยู่แล้วผมทำอะไรอ่ะ ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดนักแสดงเขาก็จะต้องปกปิดเพราะเขามีมีมูลค่าต่อช่องเขาเขาเป็นนักแสดงของสังกัดค่ายต่างๆเขาจะต้องห้ามมีข่าวเสียหายแต่เนี่ยผมเสียหายไม่ใช่ผมอยู่ที่ตัวผมเองเลยผมผมไม่ได้เป็นสังกัดใครผมไม่ได้เป็นนักแสดงของค่ายยักษ์ใหญ่เพราะถ้าเกิดมีเรื่องดราม่าแล้วค่ายเขาจะกระทบเรื่องการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมคือผมเป็นลงทุนด้วยตัวเองเป็นเป็นเจ้านายตัวเองทุกอย่างของตัวเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแหม แม่ยามท่านี้มันเหมือนมันเหมือนมาก โกงโกโกโกมาก โกงโกโกงโกมาก ตอนนี้ผู้คนประมาณพันชีวิตอพยพไปที่แปดสิบสาม
แอร์
เปลี่ยนเกตพี่น้อง
เที่ยวบินที่ เอ
เปลี่ยนเกตนะครับ
สาม สอง ห้า แปด ซึ่งจะเดินทางไป ขอนแก่น จำเป็นต้องเปลี่ยนจาก
เอฟ ซี บางคนก็ เอฟ ซี บางคนก็บางคนก็เป็นห่วง
สามสิบสาม
บอกเขาก็เป็นห่วง
ออกหมายเลข
เขาจะยกเป็นห่วง
สามขอบคุณค่ะ
แต่ข่อยก็สร้างมาปานนี้แล้วข่อยก็สิบ่มีสติปานที่คนพี่น้อง หึ
Boarding gate off.
ข่อยกับว่าเป็นข่อยผู้หนึงแหละมีสติ ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องบุคลากร
Eight two ขอนแก่น
มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกพี่น้องการที่เราจะไปเจอใครคนหนึ่งแล้วแบบว่าแม่นเลยสิวิบอ
Thank you.
แต่ยังกับเป็นสิบปียังหักล้างกันได้เพราะฉะนั้นแล้วต้องระวัง ต้องอยู่ในสถานจะต้องอยู่ใน กฎข้อเฝ้าระวัง ใครไปอยู่หลังใครอ้อระวังเมื่อวานนี้รอบสื่อเห็นเห็นพยานฟินแลนด์บ่ ซื้อทุกทุกรอบที่มาเลย แม่กระเป๋าไปตะกี้รถนะ
นั่นแหละ
แล้วก็ถ่ายทำคลิปเนาะแต่ว่าสามหมื่น
ที่ไหน
มันต้องชาร์จตลอด
โอ้ my god ต้องลงไปข้างล่างปะ
จริงเหรอ
ใช่
อืม กลับขอนแก่นครับคืนนี้ คืนนี้บอยพี่เขาลาฟินขับนะครับ พี่เรียกแบนโซ
เราก็ต้องลงไปอีกอะ
แม่หน้าเนียนมาก แม่สามีใช้อะไรนะ
เซรั่มโตเกียว
ขอเดินไปถ่ายรูปได้ไหมคะได้มาเลยมาเลยอยากจะถ่ายกับมาเลย มาเลยจ้า
อพยพมาห้าสิบกีบ
แปดสิบเกียรติร้อยเกียรติ คิดดีพูดดีสร้างสรรค์งานดีถูกต้องครับ ถ้าเราไม่ไปรังแกไม่ไปทำร้ายให้ผู้อื่นเสียหาย ไม่ผิดศีลไม่ผิดกฎหมายเราอยู่แบบมีความสุขยาวๆอยู่แล้วพี่ อืมเราอย่าไปคิดอะไรมาก อืม คนจะรักรักที่ตัวเราไม่ใช่รักที่ คนเราข้างเราเป็นบอกอืม พี่เหลีย เดี๋ยวหลางามแห้ง คนเหนียวมางามข้างงามเนี่ยเถอะ อันนี้อันนี้ใช่ไหม เราอยู่ทางนี้ไหมต้องไม่ต้องไปตรงนู้นหรอ อ๋อคือรถทัวร์ คือรถบัส คือจังอ่ะ คือจังช่วงหนึ่งเนาะช่วงหนึ่งอ่ะดราม่าเนาะ อ่า น้ำ อ่าลูกแก้วกับน้ำทิพย์ คุณลูกแก้วกับน้องน้ำทิพย์ดราม่าว่าอย่าง คุณหนึ่งกับเชี่ยใครมากคุณลูกแก้วคุณหนึ่งกับคุณหนึ่งคุณหนึ่งกับเชี่ยให้ใครมากน้ำทิพย์ ตีกันมาเนี่ยมันเรื่องถือตีกันมันเรื่องถือ ใครเอาน้ำทิพย์มาเอาน้ำทิพย์มาไม่ซื้อบัตรไม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดยังไงสิเอ้า เจ้ามาติดตามใครจะติดตามผู้ใดนี่ข่อยงงข่อยงงที่สุดในโลก คือว่าเป็นคือว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ อ่าเอาน้ำทิพย์มาไม่ซื้อบัตร อยากให้คุณลูกแก้วมาอ่าไปเนี่ยมันพ่อคุณลูกแก้วมาไม่ซื้อบัตรอยากให้น้ำทิพย์มา ข่อยจักสิว่าจังได อืมข่อยเลยเอาตามกันยือเอาตามกันยือเลยเอาตาม เอาตาม เอาตามสิ่งที่ ที่ซีอยากได้เลยอยากเป็นเลย น้ำทิพย์มาก็พากันโจมตีน้ำทิพย์ ข่อยก็เลยว่าคือข่อยได้ห่างเลยเพราะว่าข่อยย่านเพิ่นมีด่ามาน้ำข่อยข่อยสงสารเพิ่น ทั้งน้องน้ำทิพย์ทั้งคุณลูกแก้วล่ะ บ่ค่อยไปอย่างกับเพิ่นเพราะว่าไปแล้ว เอฟ ซี ห้อง เอฟ ซี ข่อย เอฟ ซี ข่อยแรงไง เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี แรง แรงหมายความว่าอะไร พร้อมต่อสู้พร้อมเอ่อ พร้อมทวงความยุติธรรมพร้อมด่าแทนแต่บางที หยิกกันเองหยิกหยิกก้นกันเองก็มี บาง บางทีก็คือ เวลาค่อยว่าพี่น้อง มันมันเป็นฟักเป็นไฟพูด ขอยว่าเจ้าเจ้าเครือเป็น เอฟ ซี ข่อยเจ้าคือสิไปซีเรียสตั้งพนันพวกนี้เขาแท้นั่นดิ เจ้าคือบอกว่า รอบนี้ไม่มีบอสบิ๊กไม่ซื้อคือต้องเป็นอย่างนี้นะตามจริงต้องพูดอย่างนี้นะไม่ใช่พูดว่า รอบนี้ไม่มีคนนั้นคนนี้ซื้อก็ไม่ซื้อ ข่อยก็ซอยอย่างไรเด้พี่น้อง ข่อยก็ซอยอย่างไรได้ดินอกจากข่อยก็บอกอย่างนั้นนะ เท่านั้นแหละพี่น้อง จริงๆมันมันก็แค่นั้นแหละ มันเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้เราขอมาขายให้นะครับขยับพาตาก้า นี่เหรอ อยากให้คุณบิ๊กคบกับคนนั้นคนนี้ คนนั้นคนนั้นคนนี้อยากให้คุณบิ๊กคบกับ อ่า น้องอะไรน้องเครื่องบินพี่เครื่องบิน จากชีวิตจริงเขามีเขาเข้าไปกับบรุษน้องเขา เพราะเขาโหจาก นึกออกปะอยากบอกน้องบิ๊กคบกับอ่า น้องลิฟหนีบน้องป้ายน้องหลอดไฟ จะจะหูว่าเขามีเขาเข้าไปนั่นเขามีลูกไปนั่นจะหูตื่นลึกหนาบางบอสมมติสมมติฟันสมมติ คือการที่เขาเป็นการทุกคนที่เขาเป็นอินฟูเนาะ บางทีเขาไม่ได้บอกว่าอันนี้ยังไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีเมียนะนี่แต่จริงๆแล้วมีตลอดก็มีนะ เออนักร้องนักแสดงหรือว่าคนดัง เขามองเขาจีนกันอย่างสิคือยังข่อยข่อยอาจจะมีเมียแล้วแต่ข่อยไม่ได้ออกซื้อซื้อกับมีเด้อย่างสิแต่ว่าคนอะจีน จีนธุรกิจจีนอย่างสิไหม เงาบ่ เราต้องเราต้องดูดีๆเราต้องให้เกียรติด้วย บางอย่างที่เราไม่ได้ตามบางอย่างที่เราไม่ได้ตามใจที่เราอยากได้ สมมติอ่า อันนี้อยากให้เป็นซี่แต่ความจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันบ่สามารถเบาได้ก็มี
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
เนื้อบ่ อย่างง
เอฟ อี สามสองห้าแปดพร้อมแล้วจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นณประตูทางออกหมายเลขแปดสิบสามเพื่อความสะดวก แก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารตามโซนที่นั่งซึ่งจะปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
น้องลิฟหนีบ
โซนที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสาร Citylink เอ
อยากให้บอสบิ๊ก
Flex ขอนแก่นถึงแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพและผู้โดยสารออฟฟิศ
คบกับอ่าแต่งงานกับน้องลิฟหนีบ
โซนที่สองสำหรับผู้โดยสารนั่งแถวที่สี่สามสิบเอ็ดและโซนที่สามสำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่หกถึงแถวที่สิบเก้ากรุณาแสดงในการตรวจบัตรที่นั่งเพื่อแก้ไขบัตรประชาชนพร้อมบัตรที่นั่งให้พร้อมและแสดงแก่เจ้าหน้าที่ณประตูทางออก
เพราะว่า ดูแล้วมันไปกันได้ไง น้องลิฟหนีบ มี มีเมียแล้ว มีผัวแล้ว ข่อยก็ไม่จะบอกว่าข่อยว่าสามารถบอกน้องลิฟหนีบว่าเขามีอย่างแล้ว
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินขึ้นเครื่องงดสูบบุหรี่เวลาจอดและตลอดการเดินทางสายการบินแอร์เอเชียอนุญาตผู้โดยสารถือสัมภาระที่ได้ไม่เกินสองชิ้นน้ำหนักไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมเพื่อความสะดวกในการเลื่อนขึ้นเครื่องผู้โดยสารให้ทำการลงทะเบียนใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกกรุณาใช้ช่องทางพิเศษสำหรับผู้โดยสารที่ลงทะเบียนขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาก็เป็นส่วนตัวของเขา ข่อย ข่อยบ่มักแบบว่า
Ladies and gentlemen, AirAsia Flight F T three two five eight bound for Khon Kaen is now ready for boarding.
ถ้ารักกันรัก กันไปเลยไม่ต้องไปรักรักกับ ธุรกิจ
We will for
คู่จงคู่จินอย่าง
three.
ต้องเจอ กัน
We will be boarding the aircraft by number which can be found on boarding pass.
ต้องระวัง อะไรที่มัน ไม่จริงอ่ะต้องระวังนะ
Zone one is for commuter guests and non-guests seated are seat.
<laughs> จริงๆอะไรที่มันปลอมต้องระวัง
Zone two for guests seated number twenty to twenty-one and Zone three for guests seated number six to nineteen.
การโกหกคือไม่ค่อยดี โกหก โกหก กับ
Please have your passport and photograph
กับปิดบัง
boarding pass ready for inspection by our cabin staff.
คนละอย่างนะ
Thank you.
ปิดบังเรื่องส่วนตัวของเขา โกหกคือ
For stand please form in group and follow the walkway while proceeding to the aircraft
โกหก แต่ว่าข่อยว่าข่อยใช้ชีวิตลำบากกับดาราได้พี่น้อง
and limit.
ดารากับบ้านข่อยที่ ดี
Please be advised of our cabin baggage policy is allowed two pieces of cabin baggage to comply with not more than seven kilograms.
ดาราก็ไม่เท่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าอันนี้ แค่ ขยับแขนซ้ายก็ เป็นดราม่าแล้ว เมื่อตาขึ้นก็มีดราม่าแล้ว
Passenger who have successfully enrolled the biometric facial and now kindly proceed to the biometric lane for boarding.
เมื่อ ตาขึ้นก็ดราม่าแล้ว กลัวเอฟ ซี พลังบางกลุ่ม น่ากลัว ผมก็ถอยเหมือนกันถ้าถ้า เอฟ ซี ผมเป็นแบบนี้ผมก็ถอยถอยเหมือนกันหมายว่าบางคนนะถ้าถ้าบางคนแบบว่าไม่น่ารัก ไม่น่ารักต่อแขกต่อธุรกิจของเราต่อสิ่งที่เราตัดสินใจอย่างเงี้ยบางทีบางทีใช้คำว่าล้ำเส้น ก็มี ล้ำเส้นเยอะเกินไป ส่งข้อความมาหลังแชทมาแต่งชีวิตฉันแบบ ฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างสี่ก็ต้องแต่งดอกฉันดูแลชีวิตของฉันน่ะดูแลของอะไรอยู่ เออ ขอให้เจ้าแต่งเรื่องการทำงาน เจ้าตีข่อยแน่ว่าเรื่องการทำงานเรื่องร้องเพลงเรื่องการแสดงแต่ว่าเรื่องอื่นที่ข่อยลำบากมาเนี่ยบอกตอนว่าตีข่อยบ่ต้องมายุ่งน้องข่อย เรื่องบ่ ตีข่อยเฉพาะตอนที่ว่า ทำไมน้องบิ๊กอ่าออกและสดแล้วแต่งตัวไม่ดีคะเอออันนี้ข่อยข่อยยอมรับเพราะว่าข่อยสิเป็นอินฟูเนาะแต่ค่ะเป็น น้องบิ๊กทำไมร้องเพลงอย่างนี้ทำไมโตเกียวไม่ค่อยมีชุดใหม่อันนี้ข่อยจะรับรับปรับปรุงแต่ว่าใครเรื่องส่วนตัวข่อยด้วยข่อยไม่ได้ออกซื่อนี่ ยังไม่อยู่น้องข่อย อย่ามายุ่ง เนอะวะ บางทีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าบางทีมันล้ำเส้นเกินไปเมีย ตื่นขึ้นมานอนกับใครสินอนกับใครแล้วทำไมนั่นเมียเนี่ยวะ ฉันกับไรสุดทุ่มืออยู่กับเบิ้งที่ล่ะ
และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในโซนที่สองในเที่ยวบินที่เอฟ
ฉันกับไป คนแอบถ่ายฉันไปใส่ไม่แต่คนแอบถ่ายฉันเบิด
ทีสามสองห้าแปดซึ่งจะออกเดินทางจากขอนแก่นขึ้นเครื่องที่ประตูทางออกหมายเลขแปดสิบสาม
ไปสนามบินเขาก็แอบถ่าย ไปแล้วเนี่ยเขาแอบถ่าย
สำหรับผู้โดยสารท่านอื่นกรุณารอฟังประกาศในลำดับถัดไปขอบคุณครับ
ผมไม่สามารถเป็น ผมไม่สามารถความลับ ได้เลยเพราะไปที่ไหนมีแต่คนแอบถ่าย
At this time we would like to invite passengers on number two on flight F T three two five eight
ตลอด ก็เลยไม่ซีเรียสไงเพราะว่าอยู่ใน
bound for Khon Kaen gate one at gate number eighty-three.
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเห็นเหมือนเดิม ว่าผมไปยังไงอะไรยังไง
All remaining passengers kindly wait until next announcement. Thank you.
ข่อยขึ้นจากหัว แอบถ่ายหมายความว่า แอบถ่ายหมายความว่า เพราะเราเขาชอบไง FC อย่างเงี้ยอุ้ยน้องบิ๊กบอกกล้าบอกกล้าไปถ่ายตัวกับถ่ายไกล วันนี้เจอน้องบิ๊กเดินในสนามบินวันนี้เจอน้องบิ๊กเดินตลาด วันนี้เจอน้องบิ๊กเดินในหนึ่งสามสี่เงี้ยสิ มันมันมันเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนมีชื่อเสียงเราเป็นคนสาธารณะ คนแอบถ่ายเป็นเรื่องปกติผมไม่ห้าม ติดตามน้องบิ๊กเพราะว่าน้องบิ๊กน่ารักขยันทำมาหากิน รักลูกรักเต้า แต่ว่าแตงฉันบอกเขาเลย อย่าไปใกล้คนนั้นอย่าไปใกล้คนนี้อย่าไปนี้คนนั้นคนนั้นไม่ดีคนนั้นคนนั้นไม่ดี งานการก็ยังอยู่นะขอคืองานการดีอยู่นะกันดอก เรื่องฟ้องอย่าใจอ่อนไม่อ่อนครับ วันนี้เข้าฟินคลับนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีงานคอนเสิร์ตที่หนองบัวลำพู หนองบัวลำพู อ่า ช่วงหนึ่งทุ่ม ถึงสามทุ่มหนองบัวลำพู เขาต่อคิวกันเข้าอยู่ ผมติดตามแม่ฮักเจ้าทุกบทบาทขอบคุณนะครับ ทุกวันนี้ทำงานทุกวันนี้ทำงานเพื่อคนอื่น เยอะมากนะครับจนจนลืมรักตัวเองเหมือนกันจนลืมความสุขจนลืมหาความสุขให้ตัวเองเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเกิดมาทำเพื่อคนอื่นเยอะอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็ทำงานเพื่อคนอื่นตลอดเลย ตื่นขึ้นมาเรื่องตัวเองแทบไม่ได้คิด คิดแต่ว่าซุ่มโตเกียวสิงานเหตุการณ์นั่นใดสิเปิดวงสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้สิโชว์อันนั้นอันนี้สิซ้อมเต้นเฮ็ด เอ็ม วี การแสดงอันนั้นอันนี้ทุกวันนี้เรื่องส่วนตัวแทบไม่ได้คิดเลย คิดเฉพาะว่า คิดแต่ว่า เอ้ยฉันต้อง ทำอันนี้นะไม่งั้นคนนี้เขาจะไม่ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กคนนี้มันจะเงียบเดี๋ยวนักร้องคนนี้มันจะไม่ดังเดี๋ยวอย่างนี้จะกระแสจะหายเดี๋ยวไอ้ คอยไปได้มานั่งเพี้ยนอยู่เขาว่าเมื่อนี่ไปไปคลินิกก่อนนะไปเฮ็ดสวยเฮ็ดรอนะไม่ค่อยได้เพี้ยนอย่างเงี้ยของสิ เสื้อผ้าหน้าแพ้กับ เพิ่นจัดให้เบิด costume บ่นี่ไปนั่นไปนี่ เพิ่นก็จัดให้หมด เฮ็ดอย่างเดียวคือดูแลตัวเองคือแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแค่นั้นนอกนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ล่องลอยกับแต่เรื่องโตเกียวบ้างฟินขับบ้าง ชีวิตชีวิตนี้ถวายอุทิศแด่ทุกคน ตังวะ คอยบอกได้ว่า อยากไปแบบนี้เพราะตัวเองอยากไปบอไปน้ำหนึ่งไปแบบไปได้ตังไปธุรกิจไปส่งเสริมไปเอาความรู้ไปเรียนเออ แต่ไปแล้วแบบไร้สาระก็ไม่ค่อยได้อยากไปเท่าไหร่ รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีคุณค่ามากกว่าการไร้สาระไหม หรือเถ่าแล้วหรือปีนี้เถ่าแล้ว ไปกินไปเที่ยวไปไม่ไปเพราะผมชอบคนชอบกินชอบเที่ยวบอกไว้ก่อนนะผมเป็นคนชอบกินชอบเที่ยว สุดๆถึงในถึงกันหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าต้องกินใครหนีก่อนหนีไปเลยฉันนั่งกินคนเดียวก็ได้ อันนี้คือ feel ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์ feel ค่อย กินก็กินโซตายเลย กินเรา หรือว่าเล่นก็เล่นโซตายนอนก็นอนดึกไปเลย อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ของผมแบบนี้อยู่แล้วแต่ทำงานล่ะไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาด เพราะเรารู้สติเราอยู่เราเราเรารู้ตื่นรู้ตื่นรู้สติ น้องบิ๊กจะเสริมจมูกตอนไหนเดือนหน้าครับ เดือนหน้าไปเสริมจมูก แม่อยู่โซนไหนอ่ะ แม่เราอยู่โซนไหนเราไปยัง
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับขณะนี้ขอเชิญผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่ สาม และผู้โดยสารทุกท่านในเที่ยวบิน ที เอฟ ดี สามสองห้าแปด ซึ่งจะเดินทางไปยังขอนแก่นครับขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้แล้วประตูทางออก
ข่อยเป็นคนมักกินบักมวนเด้อพี่น้อง
สำหรับผู้โดยสารที่ลงทะเบียนไว้ได้ผ่านระบบ
การติดตามต้องฮู้ว่าข่อยเป็นคนมักมวน
biometric สามารถใช้ประตูอัตโนมัติเพื่อขึ้นเครื่องได้ครับครับ
มักมวนมักมู
Thank you for your waiting. Now we would like to invite guests seated in zone three and all remaining guests on flight F D three two five eight bound for Khon Kaen. Would all remaining guests please find gate number eighty-three? Thank you.
เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อลงไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่าจะต้อง เข้าแล้วเครื่องบินแล้วจะต้อง จะต้องอันนี้แล้ว ห่อเหินเรืออากาศแล้วจะต้องห่อเหินเรืออากาศแล้วนะครับสนามบิน ไม่ไปไหน
ไปได้ก็ยาวนะ แล้วก็พี่ใช่ไหม
จะตรงนี้บัตรประชาชนตอนตรงนี้อันนี้ดิ แต่ตรงนี้บัตรเนี่ยเขาเบิกได้ค่ะแต่ว่า ต้องเปิดตัวพร้อมอะไรที่ไม่ต้องใช้ตัวไงเอาแต่หน้าเราเลยเข้า
ก็ตัวออนไลน์เราไง
บัตรประชาชนด้วย
ต่างจุดค่ะ
<laughs>
แกนก็ได้ค่ะ
พูดอะไรนะ
มีเพื่อนอยู่โรงพยาบาลของขอนแก่นอาจารย์หมอ
อืม
เจ้าสาวเออเจ้าบ่าว
เดี๋ยวเจอ กันที่ฟินคลับคืนนี้นะครับ อย่าลืมมาดูไลฟ์สดฟินคลับด้วยนะครับ บ๊ายบาย